โอ้โหนี่หอย
อุ้ยหอย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับ
กระเจ้า
กระเจ้า
ปนมาอันนี้เท่าไหร่คะ
50 บาท
50 บาท
50 บาทอุ้ย
อุ้ยเอา
วันนี้เราจะมากินหอยอยู่ที่กัมพูชานะ
กัมพูชาทุกคนอันนี้หอยเขาเรียกว่าอะไรคะ
กระเจ้า
กระเจ้า
กระเจ้ากระเจ้า50
กระเจ้า
บาท
นี่
หนึ่งมวย
មកកំប៉ុងហ្នឹងវា ត្រូវ
อ๋อ
5000
ปรำปรวน
กระเจ้ากระเจ้า
50 บาท
โอเค
เอาตัวใหญ่ตัวเล็กเอาตัวนี้ ด้วยคะเนีย
เหมือนกัน
เหมือนกันโอเคโอเค
กระเจ้า
จ้อง
กระจอง
กระจอง
กระเจ้ากระจ้องโอเค
จอง โอเคนี่กระจอง
អានេះស្អែក តិចតិចហើយនេះ
<laughs> อ๋อผสมเหรอหรือไงหรื
ผสมได้
อ๋อผสมได้
อถ้าจะตัวใหญ่อย่างเดียว
เอาตัวใหญ่เลยเอาตัวใหญ่อย่างเดียวเลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ กระจ้อง
กระจองเท่าไหร่ถ้าอันนี้
ម៉ានមកតងម៉ាន5000ដូចគ្នា
ด้วยคะเนียโอเคงั้นเท่ากัน
50 บาท
โอเค
โอเคเอานี้แหละ โอ้นี่
ដឹងតែតិច
โอ้โห เต็มเลยอะ นี่เขาไม่ได้มีแค่หอยตรงนั้นนะนี่เขามีหอยตรงนี้ด้วยดาว
หอยตาก
หอยตากเป็นเขามาตากแดด
หอยตาก เขาเรียกอะไรนะคะ
เลี่ย
เลี่ย
เลี่ยอ๋อ
เล่
เลี่ย
เล่ เล่
เนี่ยทุกคน เดี๋ยวผมให้ดู
หอยตาก
เขาจะมาตากแดดนะครับเขาใส่พริกใส่อะไรต่างๆเข้าไป
อันนี้เล่
เลียด
เลี่ยឆ្ងាញ់
เลียด
เลียด
เลี่ยឆ្ងាញ់ជ្រក់មើល បាន
เลียดชะงั่ง
เลียดชะงัน
នេះវាសោះថាអីអត់ដឹងដែរយើងដល់អាឡែងតែដឹងបើថាការទិញដូរខ្ញុំលក់បាននិយាយបាទអឺមកចាក់ទីបាន
โห มาไปเรื่อยๆยังไม่มีแผนเพิ่งมาถึงวันนี้
សង្ក្រានអឺភូកេត
อ๋อไปภูเก็ต
ក៏យន្តហោះហើយ
อ๋อ
อ๋อ ไปภูเก็ตมาใช่ไหมคะ
นะ
อ๋อ
นี่พี่เขาให้ชิมด้วย
หอยตากออกกุน
เลียด โอ้ยนี่ <laughs> แม่ค้ายื่นให้เลยโอ้
ออกกุน
เดี๋ยวมาลองดู
คุยแอโอน
เป็นยังไง
มันออกมัน
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวลองดูกุ้งเขา
อันนี้หอยสดๆเลยเหรอคะไม่ได้ต้มไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม
ตากแดดอย่างเดียวอ๋อ
อ๋อหอยสด นี่
นี่แม่ค้าให้ลองชิมแบบไม่อั้นเลย
งาน
<laughs> แล้วดูอันนี้หอย กระเจ้า
กระเจ้า
เจ้ากระจอง
กระเจ้ากระจ้อง
กระเจ้ากระจอง
นี่นะครับอยู่ที่
อุ้ย
อุ้ย
មួយទៀត
ให้ชิมด้วย
ចៅ
แม่ค้าน่ารักมาก
อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
ចង្រិត
จองรัด
จงรัด
จองรัดจิ้งหรีดเอ้ย
บ้านเราเรียกจิโปม
จิโปม
จองรัด
จิ้งโปม จิโกงจิโกง
ตัวใหญ่มาก
นี่
เดี๋ยวให้ดู ตัวใหญ่เดี๋ยว เป็นยังไง
ถึงมันตัวใหญ่แต่มันกรอบ
กรอบใช่ไหมเขาทอดใช่ไหม เออ
នេះឆ្ងាញ់
ชะงั่น
អីវា ឆ្ងាញ់
ได้มาไอ้
<laughs> โอ้โห
มาลองชิม
นี่ดาว อันนี้คือ หอยนะครับ
หอยตาก
แม่ค้าบอกว่ามาจากโตนเลสาบ
ใช่ค่ะทุกคน
เขาจะมาตากแบบนี้
เป็นหอยสดๆเลยนะคะ แล้วเอามาตากนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ด้วยพริก เนี่ย
นี่เดี๋ยวผมให้ดู เขาจะตากแดดไว้นะ
อันนี้ ไม่ได้ต้มไม่ได้อะไรเลยนะคะเป็นหอยสดๆใช่
เขาจะเอามาสดๆ แล้วมาตากแดดไว้ทิ้งไว้อย่างนี้เลย
ที่กัมพูชามีเยอะมากค่ะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นแบบขึ้นชื่อเลย
ใช่ แล้วดูแดด <laughs> แดดแบบแรงมากเลย เขามาตากให้มันแบบอะไรนะ แห้งแล้วก็กินได้ จ่ายเงินหรือยัง
จ่ายแล้ว
โอเค โอ้ นี่
หอยชะงัน
กระโจงดง
អេនេះអានេះចៅដង
กระเจ้าดอง
អានេះខ្យងស្រែ
กระจงสไลด์อ๋อ
អ ឺ
นี่ครับ เป็นหอยนะครับ อยู่ที่กัมพูชา อ๋อ เขาไปนึ่งใช่ไหมครับ อ๋อ เดี๋ยวเขาจะขายอย่างนี้
កំពង់
เป็นกระป๋อง นี่ ตัก
កំពង់ ភ្នំ
อย่างนี้ โอ้โห ใครมากัมพูชาต้องมาลองกินเลยนะ
มาลองเบิง
เป็นอาหารแบบขึ้นชื่อของที่นี่เลย
มาลอง
อ๋อ นี่ดาวซื้อมาแล้ว
ใช่
ไหนมาลองชิมดู อ่ะ
นี่ หอยอะไร บ้านเราน่าจะหอยโข่ง
ใช่ไหม นี่ อุ้ย ดู คล้ายๆหอยเชอรี่ป่ะ
ใช่
แต่มันน่าจะเป็นหอยโข่งเนาะ
หอยโข่ง
ตัวใหญ่มาก
จิ้มกับน้ำจิ้ม
เดี๋ยวมาลองจิ้มดู
แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดพระตะบอง
พัตตะบอง เป็นไง
อร่อย
ชะงั่น
ชะงั่น
<laughs>
ชะงั่น ชะงั่น
เนี่ยเขาขายหลายอย่างมากเลยนะ มีอันนี้อะไรนะปู
មកនេះ ឆ្ងាញ់អានេះឆ្ងាញ់
กุ้ง
อันนี้ก็ชะงั่น
อันนี้อะไรเนี่ย แมงกินูน เฮ้ย ให้ลองชิมอีกแล้ว
2 เดือนไป
ดาวได้ชิมทุกอย่างแล้วมั้งเนี่ย
สงกรานต์ภูเก็ต
อ๋อไปสงกรานต์ภูเก็ตใช่ไหมคะ
นี่ พี่เคยไปเที่ยว เคยอยู่ไทยมาใช่ไหม
เนี่ย เคย
อ๋อ
อ๋อไปเที่ยวเฉยๆ จะไปสงกรานต์ที่ภูเก็ตใช่ไหมคะ
อ๋อ
จ้าภูเก็ต
อากุลค่ะ
ฝาก
อากุล
อากุลบ๊ายบาย
2 เดือนไป
<laughs>
ภูเก็ต
โอเค
เดี๋ยวจะ
สงกรานต์
ไปเที่ยวให้สนุกนะคะ
ไป
ยินดีต้อนรับ
จ้า
ไปเที่ยวทะเล
อะไร
ทะเลทะเลสวย
<laughs>
อันนี้ภูเก็ตทะเลสวยใช่
ภูเก็ต
<laughs>
แล้ว
ผมก็จะมาทะเลกัมพูชา
จ้า
เออ
โชคดีนะคะ
<laughs>